นางฟ้าแม่นห่วง โอ้โห เห็นความสวยจนผ่านไม่ได้ น้องเฟิร์น คว้ารางวัล Miss Smart Life Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ใครที่ไม่ได้ดูการประกวด Miss Universe นะคะ นี่เป็นรอบเก็บตกนะ รอบ Preliminary ปีนี้นักกีฬาดีกรีทีมชาติด้วยนะ อย่างน้องเฟิร์น วรางคณา นักบาสเกตบอลสาวดาวรุ่ง เข้าร่วมประกวดและผ่าน สามสิบ คนสุดท้าย ก่อนจะมีเซอร์ไพรส์คว้ารางวัล Miss Smart Life by True ห้าจี โดย Miss Universe รอบ Prelim เนี่ย จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม สาวงามก็ออกมาแนะนำตัว เดินแบบอวดกันในชุดราตรีและชุดว่ายน้ำ ก่อนหน้านี้น้องเฟิร์นถูกเลือกให้ได้รับรางวัล Miss Smart Life ซึ่งรางวัลเนี้ยมอบให้กับผู้ประกวดที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่แบบ True รู้จักใช้เทคโนโลยีและสื่อได้อย่าง smart พร้อมได้รับเงินรางวัล สองแสนหกหมื่น บาทไปครองเลย สำหรับเรื่องกีฬาเนี่ยน้องเฟิร์นก็ไม่ทิ้งนะ เมื่อจบการประกวดเนี่ยน้องก็จะเตรียมแข่งขัน สาม รายการประกอบด้วย ดับเบิลยู ที บี แอล หรือ Thailand League หญิงที่จะไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รวมเอาทีมบาสเกตบอลหญิงระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมาแข่งขัน ส่วนใครที่อยากติดตามผลงานแล้วก็รูปสวยๆของน้องเฟิร์น อยากสมัครเป็นแฟนคลับช่วยเชียร์ให้ชุดสาวหน้าหมวยสวยเก๋ถึงฝั่งเนี่ย ในฐานะ Miss Universe Thailand ก็ตามไป follow ได้ที่ Instagram เลยนะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้สาวไทยเป็นนักกีฬามีความสามารถแล้วก็สวยด้วยนะคะ แถมความรู้ไม่เป็นรองใครเลย ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ